เน็ตเจมส์ครับนอกจากปีนี้ผลงานที่การแสดงแล้วยังมีผลงานอะไรเน็ตที่แบบเออเราจะได้เห็นการของทั้งคู่
ก็ปีนี้ก็ใกล้ถึงใกล้เข้ามาแล้วก็คือเป็น
ครับผม
ดี เอ็ม ดี Land นะครับผมก็เป็นเหมือนกับงาน
ครับ
fan meet ของพวกเราครั้งแรกนะครับผมก็ทั้งค่ายเลยครับดูมันดิสิบสามคนนะครับผมแล้วก็เป็นกิจกรรมที่พวกเราไม่เคยทำมาก่อนด้วยครับก็อยากให้ติดตามกันนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
การซ้อมอะไรไปถึงนะพี่เจมส์
ก็ถ้าการซ้อมตอนนี้ก็เรียกว่าแบบหนักหน่วงมากๆมากๆเลยครับแบบว่าเช้ายันค่ำเลยอ่ะแบบบางบางทีก็แบบเช้ายันแบบ อีกวันหนึ่ง <laughs> เออใช่ครับผมแบบว่าตั้งแต่แบบเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าทุกคนก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากๆแบบทุกคนก็อยากจะทำออกแบบทุกๆอย่างออกมาให้มันดีอะครับใช่เพราะว่าแบบเป็นคอนเสิร์ตแรกด้วยแล้วก็
ใช่ครับผม
ก็ด้วยความที่แบบมันมีครั้งเดียวในชีวิตอะเนาะใช่ครับ
ใช่ครับที่สำคัญมันเหมือนกับมันไม่ใช่แบบที่เล็กๆอะครับมันเป็นทันเดอร์โดมใช่แล้วเหมือนกับมันเป็นความฝันที่แบบของผมด้วยก็เหมือนกับได้แสดงที่ทันเดอร์โดมก็จะทำเต็มที่แน่นอนไม่ใช่แค่เน็ตกับเจมส์ทุกคนที่ทุกคนแน่นอนครับผม
ใช่ทุกคนเลยครับ
คู่ไหนที่เราเห็นแล้วการซ้อมเขาโหหนักหน่วงแต่ว่าออกมาเซอร์ไพรส์ว่ามากกว่าคู่เราหรือคู่เราคือที่สุดแล้ว
จริงๆตอนไม่จริงๆตอนนี้เหมือนกับทุกคู่ยังไม่เหมือนกับยังไม่ได้ให้ใครเห็น
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเพราะเหมือนกับต่างคนต่างซ้อมต่างต่างคนต่างซ้อมแยกกันครับผมก็ค่อยมาเจออีกทีตอน
เอ่อ
run through ครับผม
ใช่แต่ว่าเนี่ยคือคิดว่าถ้าเบื่อของเราซ้อมหนักแล้วอะคนคนอื่นก็น่าจะไม่แพ้เราเลยใช่เพราะว่าแบบถ้าเราเผื่อเราหนักขนาดเนี้ยคนคนอื่นก็ต้องแบบหนักเท่าๆกับเราอยู่แล้วเนี่ยใช่ครับ
ใช่เพราะเหมือนกับมันต้องเอาให้อยู่อะครับเวทีใหญ่แล้วก็เวทีใหญ่ไม่พอเป็นโดมธันเดอร์โดมก็ต้องใหญ่อยู่แล้วครับผมสามพันกว่าคน
แต่คู่พี่ซีนุนิวเขาก็บอกเขาโอ้โหเตรียมอะไรไว้เยอะมากนะการคู่นั้นอ่ะ
โอ้ยคู่ คู่นั้นเขาเขาซ้อมกันหนักครับก็เหมือนกับจูจีกันหนักด้วยครับ
คู่เอก อืม
ไม่เขาเหมือนกับพี่ซีนิวเขาเหมือนกับ
เราบอกเวลาเขาเขา
ไม่เป็นเมืองเมือง emotional ไงเมืองของเขาเป็น emotional เขาเหมือนกับเขาก็เหมือนกับเออก็แบบอืมอะไรกันแบบให้กำลังใจกันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีครับผมใช่เพราะน้องนิวก็ขี้อ้อนพี่ตีก็ตามใจน้องใช่ครับผมเดี๋ยวออกไปนี่เขาก็ไลน์มาบอกแล้วทำอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะเน็ต
เออ เนาะ ถ้าออกไป
ใช่ใช่
ของพี่เจมาครับของเรายังไงบ้างความพิเศษ
อ๋อ ก็เกี่ยวกับโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เอาจริงๆก็โชว์เมืองของเราคือฮอตชาใช่ไหมครับผมก็ความเผ็ดความร้อนแรงอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมทั้งแบบหลายๆอย่างมากๆเอ้ยคือผมพูดได้แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวมันหลุดใช่ครับประมาณนี้รอติดตามได้เลยครับ
อ่ะอ่ะงานทั้งคู่ค่อนข้างรุมมีเวลาแบบพักผ่อนหรืออะไรไหมหลายคนอาจจะแบบเออเป็นห่วงนะต้องแบบ
ครับ
พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆช่วงนี้เหมือนกับซ้อมถึงดึกใช่ไหมครับเราก็ถ้าเรากลับบ้านไปเราก็ต้องรีบนอนแล้วก็กินน้ำเยอะๆแล้วก็รีบตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะทำงานต่อไป
อืม
ใช่ครับผมก็ก็พยายามที่แบบให้นอนให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผม
ใช่ครับก็สำหรับเจมส์ก็สิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินใช่ครับเพราะว่าพอเรายิ่งใช้ร่างกายหนักแล้วเรากินไม่ถึงอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราดูโทรมดูซูบได้เงี้ยบวกกับน้ำด้วยแล้วก็ต้องรีบแบบ รีบคือการนอนมันสำแบบมันสำคัญมากๆเลยนะพี่แบบว่าต้องรีบนอนแล้วก็เพราะว่าช่วงเนี้ยเรามีงานแทบทุกวันเลยแบบเราทำงานเสร็จก็ไปซ้อมพอซ้อมเสร็จก็ต้องกลับมาถึงห้องก็ต้องรีบนอนก็ตื่นเช้าอีกเนี่ยมันจะเป็นวนลูปทั้งช่วงนี้อย่างเงี้ย
ที่จริงเราลากสุดเนี้ยไหร่ได้นอนดึกสุดเนี้ยเลยเที่ยงคืนไปไหมหรือว่าอ้าวสี่ทุ่มนอน
อ่าใช่ครับคือถ้าเกิดเป็นช่วงนี้ก็จะได้นอนแบบหนักสุดจริงๆก็ประมาณตีหนึ่งตีสอง แล้วก็ตื่นประมาณแบบเจ็ดโมงอะไรเงี้ย ประมาณนี้
แต่ก็คือได้อยู่สำหรับสุขภาพเราไม่ได้มีปัญหา
ใช่ ใช่ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้ามีเวลาก็ต้องรีบนอนนะครับผมเพราะว่าเหมือนกันเราต้อง
ใช่ครับ ใช่
save energy ให้ให้มากที่สุดครับผมใช่ครับผม
อ่ะฝากถึงแฟนคลับหน่อยที่อาจจะเป็น support คู่ของเราคู่จิ้นที่มาแรงอีกหนึ่งคู่เลย
อืม ครับผมก็
ครับ
คือตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมทั้งพี่ๆแฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่เหมือนกับให้ความสำคัญกับเน็ตกับเจมมากๆแล้วก็มาหวังว่าว่าอนาคตเราจะมาเจอกันบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ support พวกเราตลอดเลยครับผม
ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับแบบทุกคนเลยที่ชื่นชอบในผลงานของเราแล้วก็ชื่นชื่นเอ่อชื่นชอบในคู่ของเรานะครับก็ขอบคุณทุกๆอย่างที่คอย
อืม
support เจมนะครับผมก็ฝากเอ็นดูแบบนี้ไปนานๆนะครับ